สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 8 แล้วขอมาต่อเรื่องช้อปปิ้งนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่อง Bigbottle นะคะกัน Justtote เดี๋ยวเราไป Bigbottle ก่อนนะคะ คือซื้ออะไรที่เป็นขวดๆค่ะเพื่อนๆ ถ่ายแค่สลิปเองนะคะ เน้นนะคะจะต้องเป็นเครื่องดื่ม Bigbottle นะคะ เพื่อนๆจะเลือกจากด้านบนที่เลือกเป็น Favorite แล้วก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดไปตรง Bigbottle ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่เราวงๆเนี่ยนะคะ เป็นขวดเขียวๆ เมื่อเข้ามานะคะ แน่นอนค่ะ เราจะไป Connect Wallet กันก่อนขวาบนนะคะ แล้วก็เชื่อมโดยการ sign เซ็นไปให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมากดบวกด้านล่างตรงกลางนะคะ เพื่อเป็นการถ่ายรูปค่ะ รูปก็จะเป็นรูปสลิปนะคะ ให้เห็นหัวท้ายอย่างนี้เลยนะคะ สว่างๆเห็นชัดทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้นี่นะคะ มันจะได้เป็น weekly นะคะ อันนี้ก็คือเขาจะสะสมคะแนนให้เรา แล้วไปจ่ายในทุกวันจันทร์ค่ะ 10 คะแนน 10 point นี่ก็น่าจะต่อ 1 B3TR ก็จะเป็น 10 B3TR นะคะ อันนี้ค่อนข้างเยอะแรกๆนะ แต่นี้เราต่อวันเนี่ยมันจะได้แค่ 1 นะคะ แล้วก็ 1 อาทิตย์จะได้ประมาณ 3 ครั้งนะคะ อันนี้1/3แหละนะ แล้วก็เหลืออีก 2 สลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รอรับรางวัลได้เลยนะคะ weekly นะคะ ฉะนั้นถ่ายได้เลย เดี๋ยวรางวัลเราก็จะมาดูตรง history นะคะ อย่างเนี้ยอันจันนู้นนะคะ เราก็ได้มาแบบเนี้ยค่ะ 10 10 อันเนี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ เป็นแอปที่ 1 เดี๋ยวมาดูแอปที่ 2 ต่อจากวันนี้นะคะ จะเป็น Justtote อันนี้จะเน้นผักผลไม้ healthy นะคะ แต่จะต้องเขียนเลข 4 ตัวลงไปด้วย Justtote ตามชื่อของมันเลยค่ะ ก็คือ tote นี่แปลว่ากระเป๋าอะค่ะ กระเป๋าผ้ากระเป๋าใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะตอนนี้ Justtote นะคะ เราก็จะเข้าไปคลิกเข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็ต้อง connect wallet เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ก็สายเซ็นไปให้เรียบร้อยนะคะ ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่นี้เรามา snap กันนะคะ ส่วนสลิปก็เหมือนเดิมค่ะ จะต้องเขียนเลขท้าย4ตัวด้วยนะคะ ที่เป็นเลขท้าย 4 ตัวของ wallet เรานะคะ เดี๋ยวดูจากตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ A196 เนี่ยเป็นของเรานะคะ เราก็เขียนลงไปสลิป ถ้าเกิดว่ามันผ่านนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรางวัลให้เราทันทีคือเป็น daily นะคะ อย่างนี้เราจะแชร์ไปก็ได้นะคะ หรือไม่แชร์ก็ได้ อันนี้ก็แค่นี้เองเลยค่ะเพื่อนๆ แค่ถ่ายสลิปง่ายๆเลยนะคะ จากนั้นมันก็จะเป็น 3 แอปแล้วนะคะที่ถ่ายสลิปนะคะ แล้วเราได้เงินถูกไหมคะช้อปปิ้งเราได้เงินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อเรื่องช้อปปิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ